สิมา อาบน้ำ
พี่จ๋าพี่จ๋า พี่สายคนสวยจ๋า
อีเน่า มึงเอาออกแต่กระสอบนะ โอ้ย มันสิตายซะแล้ว มึงดู จนถิ่มจนปู เอา ลูกกูไปไสน่ะ แม่เป็นหมาว้อเรียบร้อย มาพี้ลูก มาพี้ มาหาแม่พี้ หนูผูก ก็เย็นละหั่นนะ สบายดีพี่น้อง นางมาแต่นาลูกพี่นางพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวซะบ่
ไปเป็นนางเอกบทละคร ไปพาพระเอกได้พี่น้อง
อ้าว พระเอกบ่ได้ไปติ เป็นหยัง ซัน ซัน อย่าเฮ็ดน้อง
ไปทีละคน
อ้าว คือบ่นัดไปเจอกันซะ เป็นจั่งใด สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้อง น้องคำมาแวะเอาหมามาให้พี่น้องเอ้ย แม่
เขาเพิ่นก็สุกเต็มนา พระเอกน่ะบ่ว่างเนาะ
เพิ่นว่า
ผู้กำกับเพิ่นแหละว่า
<laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง ทุกคน ป้าลุง
โตโน่ สบายดีป้าลุง ไปไว้ คันอยากขนม ป้าสิเอาขนมให้กินนี่ อ่ะ นั่งลง นั่งลง สิสัมภาษณ์นี่ เอา นั่งลง นั่งลง ป้าสิเอาขนมให้กินนี่
สัมภาษณ์มา สัมภาษณ์อะ สัมภาษณ์เรื่องใดเดี๋ยวนี้ ก็ตอบได้ก็ตอบได้ ตอบบ่ได้ก็สิบ่ตอบ
โอ้ย เห็นฮ้องเห็นไห้ เป็นหยังจั่งฮ้องจั่งไห้กูว่า บ่ เป็นหยังจั่งฮ้องจั่งไห้นะ
โอ้ย อัน ผู้บ่าวนะเว้าใส่ว่า เป็นนางเอก MV นะได้อยู่ เพิ่นน่ะ อ้ายนะบ่เอาน้องบ่ได้ดอก เพิ่นน่ะ ก็เลยเสียใจ มีน้ำตา เว้าคืออัน
เออ เป็นแบบในกล้องนะได้อยู่ แต่ว่าให้เอาอีหลีนะ
เป็นนางเอก MV นะได้อยู่
อ๋อ แต่ว่าให้เอาอีหลีนี่เพิ่นเอาบ่ได้
เออ เพิ่นว่าอ้ายบ่เอาเจ้าดอก เพิ่นน่ะ อ้ายก็มีคนที่อ้ายชอบอยู่แล้ว เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็บ่ได้ถามใจทางฝ่ายน้องสาวนี่ว่า
ว่าเฮาก็เอาเจ้าได้บ่หั้นนะเนาะ
ความรู้สึกของเฮาน่ะก็ว่า จักเฮาฮักเพิ่นลงหรือบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแบบโน่ไปเอง
เออ <laughs> อีเนามึง
มันเสียความรู้สึกนะ
เออ อธิให้นะ
เออ เสียความรู้สึก เพราะว่าความรู้สึกที่เฮามีดีต่อกันนะ
เออ แบบ เออ เป็นพี่เป็นน้อง <coughs> ฮักลำว่าน้อง ว่าอ้ายน่ะเอาเจ้าบ่ได้
เออ อ้ายเพิ่นมาฮักลำ ว่าน้องนี่ ว่าน้องสาวนี่ฮักอันพี่ชายน่ะอีหลี ฮักอ้ายอีหลี เฮาก็บ่ได้ฮัก เฮาก็ว่าแบบเว้าดีนำกันไปเกี่ยวข้าว เพิ่นหยอก ผู้ใหญ่เพิ่นหยอกใส่แล้วก็คุยกันไป ก็บอกว่า ก็บ่ได้ว่า อ้ายเอ้ย น้องขอร้องมาเป็นผัวน้องคำแหน่ บ่มีอ้ายตอนนี้นะน้องอยู่บ่ได้แล้ว น้องก็บ่ได้เว้าพอคำได้ว่า ขอร้องอ้ายมาเป็นผัว น้องบ่ได้ขอร้องอ้ายมาเป็นผัว
จะแม่น
อ้ายก็อยู่ได้ น้องก็อยู่ได้คือกัน บ่มีอ้าย
ไห้ฮ้องไห้มีน้ำหูน้ำตา ก็หลอนเป็นหยัง อีคำมันมักเขาแฮงแล้วเขาบ่มักบ่ กูอยากฮู้ความจริง อยากถามความจริงอยู่
เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกจนมีน้ำตา
เออ เสียความรู้สึกจนมี เออ เออ ก็บ่จักเลย บ่ทันได้ถึงขนาดว่าฮักขนาด เออ แบบใกล้ชิดซื่อๆ พี่น้อง
กันว่าฮักเขาก็บ่ โน่ไปอุ้มให้ป้าไว้
ຄວາມຮູ້ສຶກໃກ້ຊິດຊື່ ແບບວ່າຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ໆ. ໄປອຸ້ມນ້ອງມາໃຫ້ປ້າ.
ຄວາມຮູ້ສຶກໃກ້ຊິດຊື່ໆ.
ເອົ້າ ບັກຊັນ ມັນຕື່ນ. ຊັນ ຊັນ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ຄວາມຮູ້ສຶກໃກ້ຊິດຊື່ໆ ເພິ່ນນະຝັນແລ້ວ. ຄັນອ້າຍເພິ່ນຝັນຢູ່ກໍໃຫ້ຟ້າວຕື່ນຊະເດີ້ອ້າຍເດີ້. ເພິ່ນກໍເສຍໃຈຢູ່ ເພິ່ນວ່າທີ່ເວົ້າກັບນ້ອງມີນ້ຳຕາ ເພິ່ນວ່າ.
ແບບເວົ້າອອກມາແບບບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈ.
ເພິ່ນວ່າຈົນນອນບໍ່ຫຼັບ ເພິ່ນວ່າ. ຮູ້ສຶກຜິດຢູ່ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້.
ຄັນຮູ້ສຶກຜິດກະສຳນຶກແລ້ວກະໃຫ້ມາຂໍໂທດໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມາຂໍໂທດນ້ອງໄດ້ ກໍຮູ້ສຶກວ່າຜິດຕໍ່ນ້ອງຫັ້ນນະ. ນ້ອງກໍຊິໃຫ້ອະໄພຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເປັນວ່າຄືແບບວ່າ ຈົບກັນໃນແຄບຊັນບ່າວສາວແມ່ນບໍ່ສີ ແມ່ນບໍ່ອັນຄຳ?
ໂດຍ.
ຈົບກັນແຫຼະເນາະ ມີແຕ່ແບບຮັກແພງກັນຄືອ້າຍຄືນ້ອງ.
ເປັນນາງເອກ MV.
ເປັນນາງເອກ MV ເນາະ.
ເພິ່ນນະເປັນທ້າວພັງຄີ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາງຄຳເພິ່ນກໍເວົ້າຫຼັງໄມ.
ເປັນນາງໄອ.
ນາງຄຳເພິ່ນກໍເວົ້າຫຼັງໄມຢູ່ ເຮົາໄປຖ່າຍມື້ຫັ້ນເດ້ ມື້ໄປມັດເຂົ້າໃຊ່ໄໝ ແມ່ນີ້ນະ.
ເປັນນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນຕອບຕົກລົງວ່າມັກອັນເອື້ອຍຊາຍ ເພິ່ນເວົ້າກັນຫຼັງໄມຫັ້ນນະ ນາງຄຳນະ. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນຕອບຕົກລົງວ່າມັກ.
ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ FC ທັງຫຼາຍຟັງເດີ ຊິເວົ້າອະທິບາຍໃຫ້ຊັດເຈນ. ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າເຫັນຄົນແລ້ວເອົາ ເຫັນເງົາແລ້ວຄົບ ບໍ່ແມ່ນ.
ແມ່ນ ເຫັນວ່າເຮົາເປັນແມ່ຮ້າງແມ່ໝ້າຍ ເຮົາກໍເນາະ ມີສັກສີແມ່ນບໍ່?
ຄົນເຮົາມັນເຄີຍເຈັບຫັ້ນນະ ຄົນທີ່ໂດນເຂົາຖິ້ມມາແລ້ວ.
ແມ່ນ ນາງຄຳເພິ່ນກໍຜ່ານມາຫຼາຍຄົນແລ້ວເນາະ ຄຳເນາະ.
ການທີ່ໂດນຄົນຖືກຖິ້ມມານີ້ມັນເຈັບ ມັນທໍລະມານ ແລ້ວກໍເປັນແມ່ລ້ຽງດ່ຽວເນາະ.
ມັນທໍລະມານເນາະ.
ອົດມື້ກິນມື້ ບາງທີນະກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ
ບາງທີກໍກິນເຂົ້າກັບນ້ຳຕາ.
ບາງທີນະກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າພໍເມັດເລີຍ ແລ້ວກໍແທບຊິບໍ່ມີນົມໃຫ້ລູກກິນ ຕອນນາງເປັນແມ່ລູກອ່ອນນະເດີ ພີ່ນ້ອງຕ້ອງເຂົ້າໃຈຫົວອົກຄົນເປັນແມ່ທີ່ລ້ຽງລູກ.
ເຊື່ອມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ລ້ຽງດ່ຽວເນາະ ລ້ຽງລູກຄົນດຽວມາສອງຄົນ ພະແຖມມັນພໍ່ກໍຄືເຫັນແຫຼະເນາະ.
ຄັບ ເປັນພະເອກນາງເອກໃນ MV ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນພະເອກນາງເອກໃນ MV.
ບ່າວໄທບ້ານນະປຽບເໝືອນທ້າວຜາແດງເດີ. ນ້ອງນາງຄຳນີ້ເປັນນ້ອງນາງໄອພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ກວ່າພັງຄີດີກວ່າຫວາ?
<laughs> ເປັນທ້າວພັງຄີແລ້ວ. ເອີ ໄທບ້ານເປັນທ້າວພັງຄີ.
ພັງຄີແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ສົມຫວັງເດ້ ຜາແດງນາງໄອມັນຄືວ່າໄດ້ກັນຢູ່ເດ້. ເອີ ພັງຄີຊະ.
ມັນກໍຮ້ອງເພງຢູ່ເດ້ ຈັກຂອກຈັກຄຳ ຢູ່ໃນອັນ ຮ້ອງສອງສາມຄຳນັ້ນໄດ້ຢູ່ດອກ ໃນອັນຄລິບຂອງອັນບ່າວດາເພິ່ນ.
ໂອ້
ວາສະໜານາງໄອບໍ່ໄດ້ກັບອ້າຍຜາແດງດອກ ບໍ່ໄດ້ກັບອ້າຍພັງຄີ.
ກູກໍວ່າຢາກຖາມຢູ່ ຖາມແມ່ມິນີກໍວ່າ ສະແດງຊື່ໆ ວ່າຊັ້ນ. ຖາມແມ່ມິນີກໍໄດ້.
ມັນຄື <coughs> ເພິ່ນກໍໃຫ້ຢູ່ມື້ນີ້ ຄ່າຖ່າຍຄ່າສະແດງ. ໃຫ້ມາພໍໄດ້ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ລູກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໃຫ້ນ້ອງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນນາງເອກ.
ບ່າວໄທບ້ານນະ ເອົາຈິງໆ ຄືແບບວ່າ ຢ້ານນ້ອງຄຳ ເອີ ຢ້ານນ້ອງຄຳຈູ່ໂຈມຊະ ຄວາມຄິດເນາະ ຈັ່ງເວົ້າໃນນັ້ນລັດຫັ້ນນະເນາະຄຳ.
ຈູ່ໂຈມ. ເພິ່ນວ່າ
ຊັ້ນຊິມາເວົ້າລັດເນາະ.
ກະ ลึกๆ ในใจก็มีใจอยู่
ໃຜມຶງນະ? ເຂົາຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນ້ອງວິນ.
ເອີ ມີໃຈກັບມຶງຫັ້ນໃດ?
ມີໃຈຢູ່ເພິ່ນນະ ແຕ່ກໍຄົບກັນໄປນານໆ ເພິ່ນວ່າ.
ຢາກໃຫ້ຄົບໄປນານໆຊະກ່ອນ. ພັດຢ້ານນ້ອງຄຳຈູ່ໂຈມ ພັດມາເວົ້າໃຫ້ມັນເຈັບມັນແສບມີນ້ຳຕາບໍ?
ວ່າເພິ່ນນະ ໃຫ້ນ້ອງນະມາເປັນນາງເອກຂອງອ້າຍໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນນະ. ສຳລັບນ້ອງນີ້ ອ້າຍເປັນນ້ອງສາວ ໃຫ້ນ້ອງເປັນນ້ອງສາວກໍໄດ້. ຄັນວ່າເປັນຄົນຮັກນີ້ກະບໍ່ຢາກຕົກລົງປານໃດ. ຄົບກັນໄປນານໆສາກ່ອນ. ຄົນເຮົາມັນທັນໄດ້ຮູ້ຈັກນິໄສໃຈຄໍກັນຫັ້ນເດ້. ຊິວ່າຕົກລົງກັນໂລດມັນກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ຈັກລຸຍ ຈັກລຸຍ
ທາງຝ່າຍອັນຜູ້ບ່າວນີ້ເພິ່ນວ່າ ຄັນວ່າຜູ້ສາວກໍຊິເອີ່ຍປາກວ່າ ຄັນມັກກໍມາຫາເຮົາແດ່ຕິອ້າຍ <coughs> ຝ່າຍທາງນັ້ນກໍຊິບໍ່ມີລົດຫັ້ນຕິພີ່ນ້ອງ. ຢ້ານເພິ່ນຈູ່ໂຈມເພິ່ນ ຕ້ອງໃຫ້ເວລາເພິ່ນເນາະ ບ່າວໄທບ້ານ ເພິ່ນຄົນຫຼໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໝັ້ນໜ້າຕົວເອງ ເພິ່ນປັ້ນໜ້າຕົວເອງຢ່າງໜັກເດ້ ເພິ່ນຫຼໍ່ຂະໜາດ ບ່າວໄທບ້ານ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນສາດ ບ່າວໄທບ້ານເຮັດເສັ້ນແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍມີຜູ້ຊາຍຄົນໃດໄດ້ມາເຮັດໃຫ້ມີນ້ຳຕາ ຂະໜາດຜົວຕົວເອງແທ້ໆ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ມີນ້ຳຕາໄດ້.
ຂະໜາດຜົວຖິ້ມລູກໃຫ້ລ້ຽງຍັງບໍ່ມີນ້ຳຕາເລີຍເນາະຄຳ.
ບັກອັນນີ້ ອັນບ່າວອັນນີ້ມັນເປັນໃຜ <laughs> ມາເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍມີນ້ຳຕາ. ເພິ່ນຄືຊິມາຈອງເວນແຕ່ຫົວທີເນາະ. ຢ່າ ຢ່າ.
ເພິ່ນວ່າເປັນໃຜບໍ? ມາເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍມີນ້ຳຕາ ຂ້ອຍນະຜົວສອງຜົວສາມຍັງບໍ່ມີນ້ຳຕາເລີຍເນາະຄຳ. ລ່າສຸດ
ມີແຕ່ເຂົາໄດ້ໄຫ້ນຳຂ້ອຍໄດ໋.
ໄມ່ໄດ້ຊອກຄ່ະ.
ໄປສົ່ງເຂົາຢູ່ລົດ ເຂົາກໍໄຫ້ນຳຕົວເອງນີ້ໄດ໋.
<coughs>
ນ້ອງຫຼ້າກັບມາຢູ່ນຳອ້າຍໄດ້ບໍ່ ເຂົາຈະວ່າແລ້ວໄດ໋ ພໍ່ໂຕໂນ່.
ນີ້ ພໍ່ບັກອັນນີ້.
ເອີ ຕົວເອງກໍເລີຍວ່າ ອັນຕອນນັ້ນກໍລົງໄປຫາຜົວນະ ຢູ່ປາກເຊ ຊອຍພັງພີ່ນ້ອງ. ລົງໄປຫາຜົວຢູ່ປາກເຊ ຜົວນະໄປຂົນມັນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ເອົາເງິນມາໃຫ້ເມຍ. ເມຍເກັບໄວ້. ບັດນີ້ມີມື້ນະ ຂຶ້ນມາສະຫວັນ
ກູມີສະຕິກ ລິບສະຕິກ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ອັນນະ ບາດນີ້ເພິ່ນວ່າ ເຮົານະຮັກເຈົ້າໄດ້ຢູ່ອ້າຍເອີຍ.
ເອີ ອັນນີ້ກັນແດດນີ້.
ຂອບໃຈເດີ ຢ້ານນ້ອງບໍ່ສວຍ FC ແຮ່ງວ່າໃຫ້ນ້ອງແຕ່ງຕົວສວຍໆ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ເອີ ເອົາໄປສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ວ່ານີ້ ລະຫວ່າງຄວາມຮັກກັບຄວາມທຸກຍາກ ນ້ອງຊິຂໍເສຍສະຫຼະຄວາມຮັກທີ່ອ້າຍມີໃຫ້ ນ້ອງຊິຂໍເມືອຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ເດີອ້າຍວ່າ.
ອັນພໍ່ບັກໂນ່ນະ.
ເອີ ຕໍ່ຈາກນີ້ໃຫ້ອ້າຍດູແລຕົວເອງວ່າ. ຈັ່ງໃດກໍເຮົາກໍຮັກແພງກັນຄືເກົ່າ ແບບພີ່ແບບນ້ອງ. ບັດນີ້ເພິ່ນກໍປ່ອຍເຮົາມາ. ຜົວນະເສຍເງິນໄວ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເມຍມາ ຢາກເຫັນໜ້າລູກ ເພາະວ່າ ຖືພາຢູ່ເດ້ ໂຕໂນ່ຍັງຢູ່ໃນທ້ອງ.
ອ້າວ ອັນມຶງມາຈາກຜົວມຶງນະ ບັກໂນ່ຍັງຢູ່ໃນທ້ອງບໍ່?
ຜົວເຮົານັ້ນໄປຈາກເຮົານະ ຕອນເຮົາທ້ອງ 3 ເດືອນ.
ເອີ.
ບາດນີ້ທ້ອງເຮົາໄດ້ 5 ເດືອນແລ້ວ ເຮົາລົງໄປຫາຜົວເຮົາ.
ເອີ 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 ເອີ.
ແລ້ວຜົວນະບໍ່ຢາກໃຫ້ຂຶ້ນມາ ຜົວນະຊິຮັບຄ້ຳບໍ່ກຳຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້.
ບາດນີ້ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກໍຢູ່ຜູ້ດຽວ ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກໍຢູ່ກັບໝານ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ. ສົງສານແມ່ທາງນີ້ກໍປານນັ້ນ.
ເອົາເປັນວ່າມຶງນະຖິ້ມແມ່ບໍ່ໄດ້.
ກໍເລີຍກໍບອກວ່າ ຄວາມຮັກຂອງອ້າຍນະ ຂອງອ້າຍທີ່ມີໃຫ້ນ້ອງນະ ເສຍສະຫຼະຊະວ່າ. ໃຫ້ອ້າຍເສຍສະຫຼະຊະເດີ.
ມັນກໍຄືຊິເອົາເມຍເອົາລູກແລ້ວເນາະ ປານນີ້ເນາະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາ.
ຮະ?
ກໍໄດ້ເຟສກັນຢູ່.
ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາຢູ່?
ຍັງ.
ມຶງຄືບໍ່ໂທມັນລົງມາຫຼິ້ນຫາລູກຫາເຕົ້ານີ້? ບໍ່ເອົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາດອກ ລົງມາຫາລູກຊື່ໆ.
ເທີບໍ່ມາ. ເມຍວ່າເມຍຢາກໄປຢາມເທີ ພ້ອມຊິ.
ໂອ້ຍ ໄປຢາມເງິນ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເງິນວາຍ.
ບໍ່ໄປໄດ້ ບໍ່ໄປຢາມ.
ໂອ້ຍ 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 ແມ່ເປັນວໍບໍ່ລູກ? ໂອ້ຍ ລູກບໍ່ຊິບໍ່ເປັນວໍຊະບໍ່?
ໄອ້ສາຍເປັນຕາຢ້ານ.
ຫຶ?
ນ້ຳລາຍເຫີຍຢູ່.
ມຶງກໍເຫັນກັບຕາເລີຍບໍ່?
ນ້ຳລາຍເຫີຍຢູ່.
ຕາຂຽວ ຕາລິງ ຕາກໍ.
ຕາໂສດ ຕາສົດ.
ໂອ້ຍ ຕາກະບາບນະສູ ສັກຢາໃຫ້ກໍບໍ່ເຊົາເນາະ. ມຶງວ່າລູກມັນຊິເປັນຢູ່ຄຳ ກິນນົມແມ່ ເປັນກໍວ່າບໍ່ເປັນ ກູສົງສານກູນະ ຊິເອົາມາລ້ຽງ ບັດສົມມຸດມັນບໍ່ແນວໃດກໍວ່າບໍ່ເປັນແຫຼະ ມັນເປັນວໍເນາະ ເຮົາຊິເກັບໄວ້ເຮັດຫຍັງ?
ບໍ່ ຕອນມັນກິນນົມແມ່ມັນນະ ແມ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນນົມພໍດີເລີຍ ຕອນເປັນວໍອ່ອນ. ເສຍສະຫຼະ
ມາຫານ້ອງນີ້ລູກ ອະ.
ຄວາມຮັກຜົວເມຍນະເສຍສະຫຼະຊະ ບອກ ເຈົ້າມັກໃຜໃຫ້ເຈົ້າເອົາເດີອ້າຍເດີ. ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາໃຜແລ້ວ ເຖົ້າຄູ່ມື້ນີ້. ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ກູນະຢາກໄປຫຼິ້ນນຳມຶງຢູ່ ຫາກໄປແຕ່ລະເທື່ອບໍ່ເຄີຍພໍ້ ພໍ້ແຕ່ຕາຂຸນ ເລີຍບໍ່ໄປຊະເລີຍ.
ໂທໄປສາກ່ອນ.
<coughs> ພໍ້ໂທໄປ ມຶງໃຊ້ເຟສໂຕໃດ? ໄປກໍພໍ້ແຕ່ຕາຂຸນ.
ລືມຜັກຂະຫຍາ ຊິໄປໃຫ້ອອນເກັບມາບັກຫຼາຍໆ ຜັກຂະຫຍາ.
ຜັກຂະແຍະຫຼືຜັກຂະຫຍາ?
ຜັກຂະຫຍານ້ຳໆນະ ກິນ ໜໍ່ໄມ້ ເຮົາໄປເກັບຢູ່ຫ້ວຍຂະຍອງມື້ນະ.
ຢູ່ໃສ?
ໄດ້ອັນຖົງຢາງຫູໜຶ່ງ.
ກູລະບໍ່ໄດ້ຈ້າງຊ້ຳ ກູເອົາລົດລົງ. ຜູ້ຊິຈ້າງລອບຜູ້ ເຟສມຶງນະອີຫຍັງກໍຂໍມາເປັນເພື່ອນກູແດ່ເດີ.
ລັກ
ມຶງອະຂໍມາເປັນເພື່ອນກູ ມຶງຮູ້ຢູ່ເຟສກູ.
ເຮົາຮູ້ຈັກຊື່ເຟສເຮົານະ ລັກໄປເຈັບໄປ.
ເນີ້ຍ ລອບນີ້ອີກປະມານ ມາຫາຫ່ວງຫາກະຊິອີກຄຳ ຍັງເຫິງຢູ່ດອກ.
ເຈັບໄປລັກໄປ
ນີ້ກໍຕາກ ນີ້ຕາກແລ້ວຊິຂາຍນີ້ລອບນີ້.
ມື້ໂມງແຫຼະ ຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບພີ່ນ້ອງ.
5 ໂມງກວ່າ. ມຶງນະໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ໄປຫວ່າງ 8 ໂມງ.
ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດນີ້ໄປນີ້?
ໄປກ່ຽວ ໄປກ່ຽວ.
ໂອເຄ.
ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດລະ ໄປຊ່ອຍອ້າຍເດີ ເພິ່ນນະ ເພິ່ນບໍ່ມີໃຜ.
ຍັງຈັກໄຮ່?
ຍັງເກົ້າໄຮ່ດຽວນີ້ນະ.
ເອົາວ່າ 13 ແລ້ວເນາະ ມື້ເນາະ.
ເອີ ກ່ຽວແລ້ວ ໄດ້ສີ່ມື້ນີ້ ມື້ໄຮ່ທີສີ່ນະ ເຂົາແອອອນ
ສອງສາມມື້ຄືຊິແລ້ວເນາະ. ເກົ້າໄຮ່. ໄປພາລູກເມືອຄ່ຳແລ້ວ. ມຶງມີໝາກຫຸ່ງກິນຢູ່ບໍ່?
ມີ.
ເອີ ແລ້ວວ່າບໍ່ມີ.
ຖ້າບໍ່ມີແຕ່ຫົວສີໄຄ.
ຫົວສີໄຄກູນະຍ່າງໄປພຸ້ນ ມີຢູ່ ມັນຂຶ້ນໂຄນເບິດພຸ້ນເດ້ ພຸ້ນ ຍ່າງໄປເອົາ.
ມື້ໜ້າຊະກ່ອນແຫຼະ.
ມັນຄ່ຳແລ້ວ. ເອີ ໄປໂລດຊະເມືອ ຄ່ຳແລ້ວ ພາລູກເມືອ.
ไป
ใส่หมวกเฮาเด้ ดอกแคเฮา อยู่ขอรถดอกแค
อันนี้กูสิเก็บไปให้อันนั้น อันยายเงิงกับบักอึนะ ยังบ่ทันไปส่งซ้ำ พ่อยังบ่มานี่นะ พ่อไปมัดข้าวซอยเจ๊ดำยังบ่มา เฝ้าไก่ไล่ไก่อยู่เบิดมื้อเนี่ยนะ
เฮาน่ะเพิ่นว่ามีความรู้สึกดีๆต่ออ้ายนะ อ้ายเพิ่นมาฮักแบบจ่อ
ๆ ฮักลำแบบจ่อๆ แบบว่า
น้ำตาไหลยาวๆ พี่น้องเอ้ย
อ้ายน่ะเอาเจ้าบ่ได้ซะบ่คำ
อ้ายน่ะบ่เอาเจ้าดอก เพิ่นน่ะแสดง MV ซื่อๆ
โอ้ย
ว่าจะแม่นฟ้าวแต่เปิดเผยตัวตนพระเอก แต่แก้เสื้อให้หมู่เห็น ย่านแต่บ่ได้โชว์ลาย
เนาะ เออ ย่านมึงคุบเอาเรื่องของเรื่อง กูว่าได้คำ เออ เอากูว่าได้ ซั่นได้สิเว้าออกมา
มันหนา มันหนา
มันหนา <laughs> นางเอกเก่ากับพระเอกเก่า พี่น้องเอ้ย เจอกันมันเป็นอันนั้นแล้ว
หลงตัวเอง
โอ้ย อีเหน่ามึงเอ้ย เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปส่วนคุยกับน้องคำคราวเดียว เพิ่นว่างัวเข้าไปขี้ซะแล้วสองกอง ไปส่วนขี้ออกแต่เขาก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี มึงอยากเห็นหยังตะกูก็สั่น อย่าเข้ากล้องน่ะ